เรียนเยอรมัน by Laky สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเทคนิคง่ายๆ สั้นๆ ในการจำคำนำหน้าคำนามในภาษาเยอรมัน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง อย่างที่เรารู้ว่าคำนามทุกตัวในภาษาเยอรมันจะมีเพศนำหน้าเสมอ ซึ่งเขาแยกไว้3เพศก็คือ เพศชาย เพศหญิง และก็เพศกลาง อย่างที่เรารู้ก็คือเพศ der die แล้วก็ das เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีในการจำเพศของแต่ละตัวในคำนามว่ามีลักษณะในการจำแต่อาจจะไม่หมดแต่ก็เป็นเทคนิคในการที่จะช่วยให้เราได้เรียนรู้ในการจำคำนำหน้าคำนามให้รวดเร็วยิ่งขึ้น เดี๋ยวไปเลยค่ะ หลักที่สำคัญที่เราควรจะรู้ หลักแรกก็คือคำนามทุกตัวจะต้องมีเพศนำหน้าเสมอในภาษาเยอรมันนะคะ เช่นเพศ der เพศ die แล้วก็เพศ das และหลักที่2ก็คือคำนามทุกตัวในภาษาเยอรมันจะขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ หมายถึงตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ เสมอ เราจะมาเริ่มในส่วนของเพศชายหรือ der ซึ่งวิธีการจำง่ายๆก็คือคำนามเพศชาย เขาจะแยกตามอาชีพหรือตามบุคคล เช่น อาชีพของผู้ชาย ทุกประเภท เช่น คุณครูผู้ชาย คุณหมอผู้ชาย หรือคุณพ่อ คุณลุง คุณปู่ และกฎต่อไปก็คือในส่วนของวันเดือนปี หรือฤดูกาลในภาษาเยอรมันก็จะเป็นเพศชายทั้งหมด วันต่างๆในภาษาเยอรมัน เช่น der Montag der Dienstag der Mittwoch และฤดูกาลก็เช่น der Sommer der Winter และที่เป็นส่วนของเดือน เช่น der Januar der Februar ต่อไปเพศ der ที่ลงท้ายด้วย ant ant นะคะ เช่นคำว่า Elefant Lieferant และที่ลงท้ายด้วย ent ent ก็คือตัว ant นะคะ ent เช่น der Student der Student der Präsident Präsident คำนามเพศ der ที่ลงท้ายด้วย mus เช่น Sozialismus Sozialismus Kapitalismus Kapitalismus คำที่ลงท้ายด้วยตัว ist ก็คือตัวสระ e ตัว s แล้วก็ตัว t นะคะ ลงท้ายด้วย ist เช่น tourist tourist specialist specialist ซึ่งก็เป็น กฎในการแยกคำนำหน้าคำนามของเพศชายหรือว่า der ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเพศหญิง เพศหญิงก็ไม่ต่างกันกับเพศชายในส่วนของ เขาจะแยกคำนำหน้าคำนามตามเพศเหมือนกัน ก็คือแยกตามอาชีพ แล้วก็บุคคล ส่วนที่เหลือก็เป็นส่วนแยกย่อยนะคะ เดี๋ยว เราไปดูพร้อมกันเลย เพศหญิงเราก็จะแยกตามอาชีพที่เป็นผู้หญิง คุณครูผู้หญิง คุณแม่ คุณป้าผู้หญิง หรือว่าคุณย่านะคะ เช่น die Lehrerin, die Mutter, die Tante und die Oma และในส่วนของคำนำหน้าคำนามที่เป็นเพศหญิง ส่วนใหญ่คำที่ลงท้ายด้วยตัว a นะคะ หรือสระ a เนี่ยก็จะเป็นเพศหญิง เช่น die Lampe die Lampe die Straße die Straße คำนำหน้าคำนามที่ลงท้ายด้วย ung นะคะ ung ก็คือตัว u หรือสระอู แล้วก็ตามด้วย ng คือ ung เช่น Übung Übung Prüfung Prüfung คำที่ลงท้ายด้วย tät tät ก็คือตัว t ตัว r umlaut แล้วก็ตัว t นะคะ tät เช่นคำว่า Universität Universität Mentalität Mentalität คำที่ลงท้ายด้วยตัว tion tion ก็คือสระ e ตัว o แล้วก็ตัว n นะคะ tion เช่นคำว่า Kommunikation Kommunikation Explosion Explosion เป็นต้นนะคะ คำนามที่ลงท้ายด้วย keit keit หรือ heit heit เช่นคำว่า Freiheit Freiheit Menschheit Menschheit Freundlichkeit Freundlichkeit Pünktlichkeit Pünktlichkeit คำที่ลงท้ายด้วย ur ur ก็คือสระอูหรือตัว u นะคะ บวกด้วยตัว r ก็คือ ur เช่น Natur Natur Kultur Kultur หรือ Korrektur Korrektur เทคนิคในการจำแนกเพศในส่วนของเพศนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ซึ่งการที่เราอ่านหรือว่าฟังหรือว่าพูดนะคะ มันจะทำให้บางคำเนี่ยเราจะรู้โดยอัตโนมัตินะคะว่าเขาใช้แทนเพศไหนจากการเรียนหรือว่าการพูดอย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็เป็นเทคนิคในการจำง่ายๆ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูตัวสุดท้ายของคำนำหน้าคำนามในส่วนของเพศกลางนะคะ คำที่ลงท้ายด้วย chen chen เช่นคำว่า das Mädchen das Mädchen Hähnchen Hähnchen Häuschen Häuschen คำที่ลงท้ายด้วย ment ment เช่นคำว่า das Instrument Instrument Experiment Experiment คำที่ลงท้ายด้วยตัว o หรือสระโอนะคะ ก็คือ das Auto das Auto Foto Foto oder das Radio Radio แล้วก็ในส่วนของพวกเครื่องใช้ต่างๆนะคะ ที่ทำจากโลหะ เช่น das Gold das Gold das Silber Silber oder Eisen Eisen ก็จะเป็นเพศกลางทั้งหมด แต่ก็ ตัวสุดท้ายก็คือคำที่ลงท้ายด้วยคำ tum นะคะ tum เช่น Eigentum Eigentum Visum Visum und ตัวสุดท้ายคือ Museum Museum ซึ่ง คลิปนี้นะคะก็เป็นส่วนของเทคนิคง่ายๆนะคะในการแยกคำนำหน้า ในภาษาเยอรมัน ซึ่งมันก็จะมีทั้งหมด 3 เพศอย่างที่เรารู้กันคือเพศชาย เพศหญิง แล้วก็เพศกลาง หรือเราจะเรียกติดปากว่าเพศ der die das นะคะ ก็เป็น เทคนิคง่ายๆในการจำ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คือการที่ เราอ่านเยอะๆ หรือว่าการพูดเยอะๆ หรือว่าการเขียนเยอะๆ เราจะสังเกตว่า เราจะจำได้โดยอัตโนมัตินะคะ และก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ กับเพื่อนๆนะคะ ในการช่วยแยกคำนำหน้าคำนาม ก็เดี๋ยวเราก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ ว่าจะมีอะไรใหม่ๆในการเรียนแกรมมานะคะ เพื่อเป็นการทบทวนเนอะในนอกห้องเรียน แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ Einen schönen Tag noch. Auf Wiedersehen.